แสงไฟหลากสีที่ฉายขึ้นไปบนตึกสูงหลายแห่งในเมืองกวางโจวรวมถึงในแลนด์มาร์คสำคัญอย่างหอคอยกวางโจวหรือว่ากวางโจวทาพร้อมกับขึ้นภาพธงชาติจีนและคำอวยพรเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในสีสันของการเฉลิมฉลองวันชาติจีนปีนี้นะคะ ต้องบอกว่านอกจากที่กวางโจวแล้วค่ะ อีกหลายเมืองของจีนนะคะ ก็ยังมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนครเซินเจิ้นทางตอนใต้ของจีน ที่มีการใช้โดรนแปลอักษรเป็นภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกร ยานอวกาศ ตึกรามบ้านช่อง ที่แสดงออกถึงความเจริญรุ่งเรืองของจีนค่ะ โดยการแปลอักษรด้วยโดรนครั้งนี้ก็ยังสร้างสถิติการแปลแปลอักษรด้วยโดรนมากที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ ไปต่อกันที่เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของความหนาวเย็นที่สุดในจีนนะคะ อย่างฮาร์บินกันบ้างค่ะ ที่นี่ก็มีการแกะสลักน้ำแข็งเป็นรูปตัวเลข เจ็ดสิบห้า เพื่อร่วมฉลองการครบรอบในปีนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะในอีกหลายๆเมืองของจีนก็ยังมีการแสดงดนตรี การร้องเพลงเต้นรำ รวมถึงที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงก็ได้จัดการแสดงพลุสุดตระการตาเหนืออ่าววิกตอเรียด้วยค่ะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคมของทุกปีเป็นวันครบรอบการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ซึ่งตลอดทั้งสัปดาห์ก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาว จึงเป็นโอกาสค่ะให้ได้เดินทางกลับบ้าน รวมถึงไปจับจ่ายซื้อของและท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศด้วยค่ะ